ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล ครับ
ชายืนหน่อยสิ
ไม่หลับสิ สนุกมากๆฮะ จะเป็น เป็นครั้งแรกด้วยที่ผมได้มีโอกาสมาญี่ปุ่นครั้งนี้ครับผม ผมขอพูดอะไรที่เป็นทางการก่อนเลยเลยกัน อย่างแรกเลยคือผมขอขอบคุณ ขอบคุณพี่ต้อย ขอบคุณพี่ต่าย ขอบคุณล็อกเล่ ขอบคุณ True Fantasia ขอบคุณเอ่อผู้โชคดีที่เป็น เอฟ ซี ทุกๆคนนะฮะ ขอบคุณพี่นัทด้วยครับผม ขอบคุณเต๋าด้วยครับ สนุกมากๆครับทริปนี้ จะพูดยังไงดีอ่ะ มัน มันเป็นอะไรที่ผมอยากมาอยู่แล้วด้วยนะสำหรับประเทศญี่ปุ่น พอมาปั๊บแล้ว ผมคิด อันนี้ผมคิดเอาเองได้เลยว่าถ้า ถ้าผมมาครั้งอื่นหรือไม่ได้มากับ ไม่ได้มาในทริปครั้งเนี้ยมันคงจะแบบความรู้สึกน่าจะไม่เหมือนกันอะจากที่ผมได้จินตนาการไว้นะฮะ ขอบคุณทุกๆคนมากครับ หวังว่าเราจะได้มีโอกาสได้เจอกันอีก สนุกทุกๆครั้งเลยที่ได้มาร่วมทริปกัน ขอบคุณครับ
เย้
ขอขอกอดน้องเขาหน่อยได้ไหม
รักพี่กระชา
ได้ค่ะ สนุกครับ สนุกครับ ไม่ไม่ถ่ายรูปค่ะ
เออ
Test test
โอ้ย
test test ช่องชิงของมันนะเออ
แปลด้วยค่ะ
สวัสดีครับทุกทุกคนนะฮะ ด้านหลังด้วยนะครับอ่าหายไปไหนแล้วหนึ่งคนไม่เห็นหน้า
ครับ
หลับหรือยังครับพี่โป แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ถือกล้องหมดเลยนะ ไม่เห็นหน้าหมดเลย <laughs> ก็ต้องก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะฮะทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่ต้อยนะครับพี่ต่ายนะครับที่เลือกพวกเราสองคนไม่ใช่สิแฟนคลับเป็นคนเลือกครับพวกเราสองคนแต่ว่ามีชื่อพวกเราสองคนในการแข่งขันในครั้งนี้
ก็อยู่อันดับต้น
ทำให้ทำให้ผมและคชาได้มีทริปกับทาบิครั้งที่สองนะครับผมซึ่งครั้งแรกเนี่ยคือเราสองคนโดยเฉพาะแต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยก็คือต้องลุ้นกันหน่อย <laughs> ต้องลุ้นกันนะฮะก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆที่นี่ด้วย แล้วก็ทุกๆคนที่ไม่ได้เป็นผู้โชคดี
ๆชมว่า
เพราะว่าถ้าไม่มีคน
จัด
คนที่ส่งมาเนี่ยเยอะๆเนี่ยก็คงจะไม่พวกเราสองคนก็คงจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะโหวตเยอะที่สุด แล้วก็ได้ถูกรับเลือกมานะครับผมก็ขอบคุณมากแล้วก็ยินดีกับผู้โชคดีทั้งหนึ่ง
ใช่
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดท่านเลยนะฮะถ้วนนะครับผมก็บางคนก็คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ บางคนก็เพิ่งเจอกันนะฮะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยติดตามผลงานกันอีกนะฮะ
รอบหน้าส่งใหม่
ก็ อ่ารอบรอบหน้านะครับ ส่งใหม่นะฮะ <laughs> ส่งอีกเยอะๆนะครับ จะได้มาเที่ยวด้วยกันอีก เป็นทริปที่ เอ่อ ญี่ปุ่นครั้งที่สองแล้วของเต๋านะครับ แต่ว่ามาโอซาก้าครั้งแรกนะฮะ แล้วก็เป็นทริปที่ถือว่าเป็นทริปที่แบบสบายมาก ตาม ตามใจ <laughs> ทำอะไรแบบ โอ้โห แบบไม่ ไม่ ไม่ ไม่ฟิกมากนะครับ ผมก็ ผมเชื่อว่าหลายคนก็ชอบแหละ ชอบ ชอบเพราะว่าเราไม่ต้องแบบเร่งเวลาช้อปปิ้งเวลาอะไรเงี้ย พอมาแล้วก็มาน้อยคนด้วย ทำให้แบบสะดวกแล้วก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ จะได้ดูแลเอาใจใส่กันนะครับผม แต่ว่าก็เป็นทริปที่เหนื่อยหน่อยนะฮะ วิ่งกันเหนื่อยหน่อยเมื่อคืน <laughs> แล้วก็ลุ้นกันเหนื่อยหน่อย โดยเฉพาะเฮียป้อมนะครับ
นั่งรถไฟนานเมื่อยกันหมดแล้ว
วันเที่ยววันอื่นสบายเลย มีเมื่อคืนนะใช่ไหมเฮียนะ เมื่อคืนนี่แบบว่าวิ่งกันแบบโอ้โห สุดยอดมากนะครับผมก็ประสบการณ์ดีๆนะครับ ก็ยังไงดีอ่ะ จะจบยังไงดี สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกไหมฮะ โอเคนะฮะ
ทุกคน
อิ่มไหมครับ อิ่มไหมฮะ
อิ่ม
อร่อยทุกมื้อไหมครับ นี่แหละที่ผมชอบมากสำหรับทริปนี้ ถูกใจไปซะทุกอย่างเลยนะฮะ ของกินของเที่ยวที่เที่ยวโรงแรม ต้องขอบคุณพี่ต้อยอีกทีนึงนะฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณคชานะครับ ขอบคุณเฮียป้อม ขอบคุณพี่อ๊อฟนะครับ สุดหล่อนะครับผม พี่ต่ายด้วยอีกทีหนึ่งนะฮะ พี่นัทด้วยนะครับ ที่พาเราเที่ยวทุกที่ อำนวยความสะดวกทุกที่ ซีฟู้ดมาหมดนะครับผม ก็หวังว่าครั้งหน้านะครับ จะได้ไปเที่ยวด้วยกันอีกนะฮะ ทุกๆคนนะครับผม ส่งกันมานะครับเยอะๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ขอบคุณทางทาบีด้วยนะ <laughs> โอเค พบกันใหม่ทริปหน้านะครับผม
เราจะรออย่างใจ
เราจะ เราจะรอ เราจะรอ เราจะรอนะฮะ สำหรับทริปหน้านะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับ
เย้
ขอบคุณครับ
น้องๆมีอะไรจะพูดไหม
ตัวแทน ตัวแทน
น้องๆมีส่งตัวแทนไหมครับ แปดท่าน เป่ายิงฉุบ
ไม่ไม่มี
เป่ายิงฉุบนะ
ไม่ออกมาแล้วพี่นัท
ครับเดี๋ยวเนี่ยสักสักหนึ่งท่านก็ยังดีใช่ไหมครับ
ไม่น่าจะดูแล้วมีมีไหมครับ อยากจะพูดไหมครับ ขอให้ทุกคนหลบตาครับ
อ่าโอเคนะครับ ไม่เป็นไรน้องอาจจะรู้สึกเขินอายนะฮะก็กลัวออกมาแล้วเดี๋ยวจะต้องมาอีก เอ้าไม่ใช่นะฮะ มาอีก ก็โอเคครับ เป็นทริปที่สนุกมากนะครับก็